การกระทำของสสพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้ รวมถึง บรรดาสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่างูเห่า ผมขอเรียนว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกินความคาดหมายครับพี่น้องไม่เกินความคาดหมาย เปรียบได้อย่างสุนัข ย่อมกินขี้ครับพี่น้อง คุณจะให้สุนัขไม่กินขี้นั้นไม่ได้โดยสันดานแล้วมันยังกินขี้อยู่แม้ว่าหน้าตามันจะน่ารักหรือใส่สูทก็แล้วแต่ สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการเป็นมนุษย์ มาถึงจุดที่เรามีอารยธรรม มีคุณธรรม แต่ว่ามีมนุษย์บางส่วนลดทอนความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ไปกินกล้วยอยู่ในรัฐสภาครับพี่น้อง ไอ้คนพวกนี้เราจะต้องจดจำไว้ เขา โหวตมติ ให้คนที่เป็นผู้นำที่เลวร้ายที่สุด ไร้ความสามารถที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นคนที่ทำให้คนไทยอยู่ในภาวะวิกฤตที่สุด พวกมึงยังไปเลือกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกได้อย่างไร ถ้าประยุทธ์มี 84,000 เซลล์ ผมขอถามว่าไอ้คนบวชประยุทธ์มันมีเซลล์สมองอยู่กี่เซลล์ครับพี่น้อง คนที่เลือกคนโง่เป็นผู้นำ คนพวกนั้นเรียกว่าโคตรโง่ เขาอาจจะคิดว่าเขาฉลาด เพราะเขาคิดว่าเขารักษาอำนาจ รับผลประโยชน์เฉพาะหน้า เพื่อที่จะดำรงอำนาจอยู่ต่อไป แล้วคิดว่าการทำเช่นนี้ประชาชนจะยอมแพ้ วันนี้เรามาที่นี่เพื่อประกาศว่ากูจะไม่ยอมแพ้พวกมึง แล้วนอกจากจะไม่ยอมแพ้แล้ว นอกจากนายประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วแม้แต่ไอ้พวกสสและพรรคร่วมรัฐบาลกูจะเช็คบิลพวกมึง ทุกตัว ก่อนหน้านี้เรามีข้อเสนอ ว่า หากพรรคร่วมรัฐบาล โหวตไม่รับนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ต่อไป เรายังให้โอกาส แต่บัดนี้เขาขย้ำโอกาสนั้นแล้วทิ้งลงไปใน ชักโครกผมจะบอกให้ คุณคิดว่าการกระทำของพวกคุณเนี่ย จะเป็นการบอกประชาชนว่าพวกประชาชนนั้นเนี่ยแพ้แล้ว แต่ผมจะบอกว่าถ้าประชาชนยังสู้อยู่ประชาชนไม่แพ้ครับไม่แพ้ สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ เราจะทำให้พวกคุณดูว่าเวลาประชาชนเขาไม่ยอมแพ้เขาจะทำยังไง เราจะออกมาทุกวัน ออกมาทุกวัน ขออภัย ผมมีระยะห่างพอประมาณนะครับ พวกนั้นพยายามจะบอกเราว่า ประชาชนนั้นพ่ายแพ้แล้ว เพราะว่าเขาใช้กติกาใน รัฐธรรมนูญหากเขามีเสียงเกินกึ่งหนึ่งประยุทธ์สามารถเป็นนายกต่อไปได้ดังนั้นเขาบอกว่าเกมในสภาจบแล้วพวกคุณกลับบ้าน กลับบ้าน นั่นคือสิ่งที่เขาพูดกับเรา แต่สิ่งที่เราจะพูดกลับไปหาพวกเขาก็คือว่าเราจะอยู่ที่นี่เราในฐานะของคนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเป็นฐานล่างสุดของสังคมไทยเป็นเจ้าของประเทศแห่งนี้ ไม่มีตำแหน่งไหนต่ำเตี้ยกว่านี้สูง ทุกตำแหน่ง ย่อมอยู่บนพื้นฐานของประชาชนเพราะประเทศนี้ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยครับ เราไม่ยอม ทีนี้มันสู้กันยังไง ผมไม่รู้ว่าประยุทธ์จะทำยังไงต่อช่างแม่ง ไม่สน พี่น้องฟังไว้นะเกมนี้เล่นอย่างนี้ นายกรัฐมนตรีในแต่ละสมัยนั้นน้อยครั้งมากที่จะมีการโหวตไม่ไว้วางใจแล้วนายกรัฐมนตรีแพ้ การแพ้นั้นเป็นการพ่ายแพ้บนท้องถนนครับพี่น้อง บนท้องถนน เพราะว่าในสภาไอ้พวกนั้นแจกกล้วยกันกินยังไงมันแจกกล้วยมันย่อมสำนึกบุญคุณกับคนที่ให้กล้วย แต่ว่า พวกเราที่อยู่ตรงนี้ หากเราสามารถรวบรวมพลัง แล้วไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ เรายืนหยัดอยู่ที่นี่เมื่อปริมาณถึงจุดหนึ่งภาระทั้งหมดจะตกอยู่ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามึงจะเอายังไง มึงไม่ออกก็ได้ประยุทธ์ คุณไม่ออก แต่ว่าประชาชนก็ไม่หยุดที่จะขับไล่คุณ เราจะชุมนุมอยู่ที่นี่ ยาวๆนะครับยาวๆ แต่ว่าไม่นอนค้างแรมนะครับ ตอนเย็นมาใช้ชีวิตที่นี่3 ชั่วโมงแล้วก็กลับ3 ชั่วโมงแล้วก็กลับ3 ชั่วโมงแล้วก็กลับ เอาปฏิทินออกมาดูว่าใน1 สัปดาห์เราสามารถมาที่นี่ได้กี่วันบางคนมาได้3 วันบางคนมาได้2 วันบางคนมาได้1 วันจัดโปรแกรมสลับกันมาแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมขอส่งสัญญาณถึงพี่น้องคาร์ม็อบ ให้ฟังณัฐวุฒิให้ดี เราจะระดมทีมคาร์ม็อบที่เคยร่วมกับเราเป็นความยาวนับ10 กิโลมาที่หน้าอโศกมนตรีนี่ครับ สำหรับพี่น้องที่กังวลเรื่องโควิดท่านมาขับรถมาที่หน้าอโศกมนตรีแห่งนี้เมื่อท่านขับรถมาถึงท่านกดแตรยาวๆยาวๆครับพี่น้องครับ สุดท้ายครับ คราวที่แล้วผมเสนอโปรเจกต์ไปแล้ว ว่าคนที่มีสติปัญญาต่ำเตี้ยและลิอาจเป็นผู้นำประเทศอย่างประยุทธ์จันทร์โอชานั้นผมจะสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้โดยการเปลี่ยนสะพานควายเป็นสะพานพลเอกประยุทธ์ครับ แต่นั่นเป็นข้อเสนอ ตอนที่ยังมีการอภิปรายไว้วางใจยังไม่เสร็จ ตอนนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เสร็จสิ้นแล้วและมีการยกมือให้พลเอกประยุทธ์เป็นต่อไปดังนั้นผมจะต้องสรรเสริญพลเอกประยุทธ์มากขึ้นครับ ข้อเสนอผม มันมีการตั้งชื่อว่าวรนุช สัตว์ชนิดหนึ่งที่ตั้งชื่อว่าวรนุช วรนุชนั้นฟังดูแล้วเป็นเพศเมียครับพี่น้อง เป็นเพศเมีย ดังนั้น หากพบว่า สัตว์ที่เป็นลักษณะคล้ายวรนุช ที่เป็นตัวผู้ เราไม่ควรเรียกว่าวรนุชเพราะอาจจะเข้าใจผิดแล้วแยกจำแนกไม่ได้เราควรเรียกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ดังนั้นผมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง เปลี่ยนสะพานควายวันหลังเรานัดกันนะนัดเจอกันที่ไหนนัดเจอกันที่สะพานประยุทธ์ วันหลังผมจะพาเพื่อนๆไปที่นั่นนะครับ แล้วเราจะเพิ่มว่าวันหลังเราไปเจอตัวเหี้ยขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือตัวเงินตัวทองเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยเราเรียกเลยว่านี่ประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าเป็นตัวเมียเราเรียกว่าวรนุชครับพี่น้อง พี่น้องครับ บทเรียนที่เราได้จากสามเหลี่ยมดินแดงนะ มันคือจิตใจในการต่อสู้ เขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะสู้ยังไงด้วยวิธีการไหนที่จะชนะ ผมคิดว่าสิ่งที่แสดงออกจากน้องๆที่สามเหลี่ยมดินแดง คือเขามีจิตใจที่ต่อสู้และเขาจะไม่ยอมจำนนครับพี่น้องดังนั้นที่นี่ เราขอแค่นี้ เราขอให้พวกเราทุกคน อย่าเสียกำลังใจ แม้ว่าเขาจะโหวต ให้นายกประยุทธ์เป็นนายกต่อไป แต่เราจะต้องไม่สูญเสียกำลังใจ เราจะต้องต่อสู้และไม่ยอมแพ้ครับพี่น้องขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกับบก.ลายจุดด้วย
บอกแล้วว่าเดือดจริงๆนะคะสำหรับ